สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่องของพี่เบิร์ดครับ คณิตศาสตร์นอกเครื่องแบบอ่ะเข้าสู่ Series คณิตพิชิตนายสิบตำรวจ อี พี สี่ ครับผม เรื่องดอกเบี้ยเนาะ ดอกเบี้ยเนี่ยพี่จะแบ่งออกเป็นดอกเบี้ยปกติ กับทบต้น อ่าปกติเนี่ยให้น้องนึกถึงสูตรปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ทบต้นให้นึกถึงอาร์ต เดี๋ยวเรารายละเอียดเราจะไปว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้เราเรียนเรื่องดอกเบี้ยปกติก่อนนะ ดอกเบี้ย ปกติ โน้ตไปเลย ใครมีเอกสารโน้ตไปเลย เท่ากับปตอปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน หมายความว่าอะไร ปก็คือจำนวนปีนั่นแหละ โอเคป่ะ ปืนใหญ่เห็นไหมจำง่ายไหมตคือต้น อ่า ออากาศยานก็คืออัตราดอกเบี้ย โอเคป่ะจำง่ายๆดอกเบี้ยเท่ากับปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน นึกอะไรไม่ออกตั้งสูตรไว้ก่อนเลย ปีต้นแล้วก็อัตราดอกเบี้ยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน โอเคอ่ะมา ฝากเงิน สี่พัน อัตราดอกเบี้ยอ่ะตั้งไว้เลยครับ ดอกเบี้ยเท่ากับปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน โอเค ดูซิกี่ปี หกเดือนถูกไหมหกเดือนทำให้เป็นปีซิก็หารสิบสองครับ เป็นปีแล้ว โอเคป่ะ ต่อสู้เงินต้นเท่าไหร่ครับ เงินต้น สี่พัน ก็คือคูณ สี่พัน เข้าไปอ่าอากาศยานอัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าส่วนร้อย จบครับ แค่นี้ที่เหลือตัดเลข มา ตัดเลขกัน หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง ร้อย ศูนย์ สองตัวไปตัด ศูนย์ สองตัว โอเค สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ถูกป่ะ เหลือตรงนี้มีศูนย์ตัวหนึ่งก็คือใส่ศูนย์เข้าไป ยี่สิบคูณห้าก็จะเป็น หนึ่งร้อย ครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะได้ดอกเบี้ย หนึ่งร้อย บาท จบแล้ว ง่ายป่ะ แค่นี้ เห็นป่ะ ถ้าไม่ทบต้นคือแบบปกติเนี่ย ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน จบเลย ปตอ โอเค อ่ะ ข้อสองครับ ข้อสองบอกว่าเงินต้น ห้าพัน ดอกเบี้ยคงต้น แปดร้อย อัตราดอกเบี้ยเท่านี้ถามว่าระยะฝากเท่าไหร่ เออ ก็เหมือนเดิมครับ สูตรเดียว ดอกเบี้ย เท่ากับปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานดูซิเขาให้อะไรมาครับเขาให้อะไรเขาให้ดอกเบี้ยมาคือแปดร้อย ปืนใหญ่กี่ปีล่ะ ก็นี่คือที่เขาหาถูกป่ะปืนใหญ่ ต่อสู้คือเงินต้นคือ ห้าพัน อากาศยานอัตราดอกเบี้ยคือ แปด เปอร์เซ็นต์ ก็คือแปดส่วนร้อย แบบนี้ตัดได้ตัดครับร้อยศูนย์สองตัวตัวนี้ตัดศูนย์สองตัวที่เหลือคูณอยู่ย้ายไปหารครับอ่ะพี่เบิร์ดขอเขียนข้างบนนะปอแล้วก็เลยจะได้เป็นแปดร้อยเนี่ย หารด้วยตัวนี้ห้าสิบคูณแปดก็ย้ายไปหารครับเป็นห้าสิบ คูณแปดแบบนี้ โอเคหรือใครแม่นเนี่ยตัดได้เลยนะตัดได้เลย แต่ถ้าใครไม่แม่นย้ายไปหารแบบนี้ก่อนครับ เราก็จะได้แปดหนึ่งแปดตัวนี้ก็คือหนึ่งแปดร้อยถูกปะ ห้าสิบหารหนึ่งร้อยก็จะได้หนึ่งตัวนี้ก็จะได้สองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ปอออกมาก็คือสองปีนั่นเอง จบครับสองปี ง่ายปะ ง่ายถ้ารู้สูตรนี้แล้วก็จบแล้วอ่ะไม่ต้องมีอะไรแล้วอ่ะโอเคเนาะอ่ะฝึกต่อครับฝึกให้คล่อง ฝากเงินสามปีถอนได้เท่านี้อัตราดอกเบี้ยเท่านี้เงินต้นที่ฝากเท่าไหร่ ไม่คิดดอกเบี้ยทบต้นอ่ะอันนี้เขาบอกมาให้เราชัดเจนว่าไม่คิดดอกเบี้ยทบต้น โอเคป่ะ ทีนี้เนี่ย ไอตัวเงินที่เรารวมเนี่ย ข้อนี้ดีนะข้อนี้น่าสนใจน้องกาดอกจันไว้ใครมีเอกสารกาดอกจันตามพี่เลยใครไม่มีเอกสารก็จดเอาโอเคเนาะโอเค เงินรวม ที่ถอนได้ มันต้องประกอบด้วยสองส่วนถูกป่ะมันต้องประกอบด้วยเงินต้น แล้วก็บวกด้วยอัตราดอกเบี้ยถูกป่ะ บวกด้วยดอกเบี้ยที่เราได้รับอ่ะ โอเคมาประกอบด้วยสองส่วนนะเพราะว่าเขาบอกว่าฝากสามปีเนี่ยถอนเงินมาได้เท่านี้แสดงว่าเงินตรงนี้คือที่เขาถอนได้คือหก หกห้าห้า โอเคไหม อัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเงินต้นที่ฝากเท่าไหร่อ่าเงินต้นที่ฝากเราไม่รู้ก็ลองให้เป็นต้น บวกดอกเบี้ยคือปตอปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน โอเคไหม ต่อก็คือต่อครับปืนใหญ่กี่ปีล่ะ สามปีก็จะเป็นสาม ต้นไม่รู้ก็เป็นต้นอัตราดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดส่วนร้อย ตัวนี้ก็คือหกหกห้าห้าเหมือนเดิม โอเคตัวนี้ก็จะคูณกันปุ๊บเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนร้อยถูกป่ะคูณตัวนี้ไปก็บวกอีกร้อยก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยแล้วก็คูณด้วยต้น หกหกห้าห้าแบบนี้ ไม่งงเนาะไม่งงเนาะอ่ะถ้าใครงงมาแบบนี้ ตอนแรกเนี่ยมันคือเงินต้น บวกยี่สิบเอ็ดส่วนร้อย เงินต้นก็เหมือนคิดเลขปกติเลยคูณไขว้เข้าไปก็จะเป็นร้อยเงินต้น บวกยี่สิบเอ็ดเงินต้นแล้วก็ส่วนร้อย รวมกันปุ๊บก็ร้อยบวกยี่สิบเอ็ดก็กลายเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดถ้าใครคิดในใจได้ก็คือร้อยบวกยี่สิบเอ็ดเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดแบบนี้ได้เลยจะเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นครับเงินต้นก็ตรงนี้ก็คูณไขว้เข้าไป หก หก ห้า ห้า คูณร้อยแล้วก็หารด้วยร้อยยี่สิบเอ็ด เอาอะไรตัดดีสิบเอ็ดได้ไหมเพราะสิบเอ็ด สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดตรงนี้ได้หกครับ หกสิบหกถูกป่ะตัวนี้เป็นศูนย์ ขยับมาเป็นห้าสิบห้าก็จะได้ห้า สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ดครับ ตัวนี้ได้ห้า หกสิบ มันมันห้าสิบห้าถูกป่ะหกสิบลบห้าสิบห้าก็เหลือห้า ห้าไปรวมกับห้าก็เป็นห้าสิบห้าได้ห้าอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเหลือห้าสิบห้าคูณร้อยก็จะเป็น ห้า ห้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์นั่นเอง ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นเงินต้นครับก็ตอบ จบ ข้อนี้เขาพูดชัดเจนนะเงินสามปีคิดแบบดอกเบี้ยไม่ทบต้นก็คือไม่คิดดอกเบี้ยทบต้นถ้าคิดดอกเบี้ยทบต้นหมายความว่ามันจะต้องเอาดอกเบี้ยปีแรกไปรวมเงินต้นและปีที่สองเงินต้นมันจะเป็นเงินต้นใหม่แบบนั้นเดี๋ยวเราจะไปมีวิธีการคิดอีกทีนึงแล้วกันแต่ว่าถ้าคิดแบบดอกเบี้ยไม่ทบต้นก็คิดแบบนี้แหละ โอเคนะเพราะฉะนั้นเงินต้น ห้าพันห้าร้อย ครับข้อนี้น่าสนใจอ่ะลุยต่อ ต่อไปข้อที่สี่ครับบอกว่าได้ดอกเบี้ยเท่านี้ อัตราดอกเบี้ยไม่คิดดอกเบี้ยทบต้นก็ตั้งก่อนเลยดอกเบี้ย เท่ากับปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานอ่ะได้ดอกเบี้ยแปดร้อยสี่สิบก็ใส่ไป ปืนใหญ่กี่ปีล่ะดอกเบี้ยตรงนี้อัตราดอกเบี้ยจำนวนฝากสองปีตัวนี้ก็จะเป็นสอง ต่อสู้เงินต้นรู้ไหมไม่รู้เพราะว่าเขาถามหาเงินต้นที่ฝากเท่าไหร่ก็ต้น อัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือหกส่วนร้อย โอเค อ่ะที่เหลือครับคูณไขว้อย่างเดียวเงินต้นก็จะได้เท่ากับ แปดสี่ศูนย์ ตัวนี้หนึ่งร้อยหารอยู่ย้ายไปคูณ หกคูณสองก็คือสิบสอง ตัดครับสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ ถูกป่ะตัวนี้มีศูนย์ตัวหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ด้วยเจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยครับศูนย์สองตัวก็กลายเป็น เจ็ดพัน นั่นเอง จบเรียบร้อยตอบ เจ็ดพัน บาท ง่ายป่ะ ง่ายมากง่ายมากเนาะถ้าดอกเบี้ยไม่ทบต้นปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานมันจบทุกสูตรเลย ต่อไปข้อที่ห้าครับบอกว่าเงินฝาก สี่พัน ระยะเวลาครึ่งปีได้ดอกเบี้ยเท่านี้จงหาอัตราดอกเบี้ย อ่าดอกเบี้ย เท่ากับปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ดอกเบี้ยร้อยหนึ่งตัวนี้ก็เป็นร้อยหนึ่ง ปืนใหญ่ปีคือครึ่งปีก็คือหนึ่งส่วนสอง โอเคต่อสู้คือเงินต้น สี่พัน อากาศยานก็เป็นอไว้ไม่เป็นไรตัดได้ตัดครับตัวนี้คือ หนึ่ง สอง สอง สี่ ย้ายไปหารครับเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ย หนึ่งร้อยหาร สองพัน ศูนย์ สองตัวศูนย์ สองตัวโอเคป่ะ ก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบไปหารก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับอ่าหารไม่ถูกมาแบบนี้ นี่ ศูนย์ใส่จุดเติมศูนย์อีกทีหนึ่งก็เป็นศูนย์อีกทีหนึ่งถูกป่ะเติมศูนย์เข้าไปอีกทีหนึ่งก็คือได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคเพราะมันก็คืออะไรครับห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยนั่นแหละ บางคนบอกว่าอ้าวพี่ถ้าแบบนี้เป็นแบบนี้ได้ไหม ถ้าตาดีๆตรงนี้มันคือหนึ่งส่วนยี่สิบถูกป่ะ ตัวนี้มันคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ตอบข้อสองแล้ว ถ้าคนตาดีๆครับเขาก็บอกว่าโอ้ยพี่หนึ่งส่วนยี่สิบเนี่ยเราคูณห้าแบบนี้ได้ไหม ห้าทั้งบนทั้งล่างก็จะกลายเป็นห้าส่วนหนึ่งร้อยไง ห้าส่วนหนึ่งร้อยมันก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบเลยไม่ต้องมาตั้งหารแบบนี้ได้ถูกป่ะได้ยังไงก็ได้ขอให้ทำให้เราทำได้ถูกเถอะโอเคถ้าเซนส์ดีๆมาทำแบบนี้ได้เลย โอเคป่ะถ้าใครดูไม่ออกก็ไปตั้งหารเอา โอเคข้อหกครับผม ข้อหกบอกว่า เงินต้น ห้าพัน ดอกเบี้ยเท่านี้ อัตราดอกเบี้ยเท่านี้ได้ดอกเบี้ยเท่านี้จงหาระยะเวลาก็คือหาอะไรครับ ปอนั่นเองโอเคป่ะอ่ะดอกเบี้ย ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน โอเค ดอกเบี้ยแปดร้อยก็แปดร้อย ปืนใหญ่ไม่รู้หาปี ต่อสู้เงินต้น ห้าพัน อากาศยานอัตราดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแปดส่วนร้อย โอเคตัดได้ตัดครับศูนย์ สองตัวศูนย์ สองตัว เหมือนเดิมเลยคูณไขว้ไปครับเพราะฉะนั้นจำนวนปีก็จะได้เป็นแปดร้อย หารด้วยห้าสิบคูณแปด ตัวนี้ก็คือหนึ่งร้อยตัดปุ๊บก็จะได้สองปีนั่นเองก็จบเอ้ข้อนี้คุณคุ้นซ้ำหรือเปล่าเนี่ย มันซ้ำเลย ตอบสองปีครับไม่เป็นไรฝึกเพื่อความชำนาญมากขึ้นโอเคลุยต่อ ข้อเจ็ดครับข้อเจ็ดก็น่าสนใจเหมือนเดิมเลย เงินต้น หนึ่งพัน ได้เงินรวมเท่าไหร่ฝากห้าปีอ่าอันนี้ก็คือฝากมากกว่าปีหนึ่ง ได้ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่คิดดอกเบี้ยทบต้นอ่าไม่คิดดอกเบี้ยทบต้นก็เหมือนเดิมครับเงินฝากรวม มันก็จะเป็นอะไรครับห้าปีเนี่ยถ้าเขาจะถอนมาก็คือมันก็ต้องมีเงินต้นถูกป่ะเงินต้น บวกด้วยดอกเบี้ย อ่าเงินต้นบวกด้วยดอกเบี้ย เงินต้นก็ย่อเป็นต่อแล้วกันเนาะดอกเบี้ยก็คือปตอปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน โอเค เงินต้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าตัวนี้คือ หนึ่งพัน บาท ปืนใหญ่ห้าปีเขาไม่คิดดอกเบี้ยทบต้นนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นห้าปกติครับเงินต้นคือ หนึ่งพัน อากาศยานอัตราดอกเบี้ยคือ สิบ เปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบส่วนร้อย ที่เหลือก็รวมครับตัดได้ตัด ตัวนี้ร้อยก็ไปตัดศูนย์ สองตัวตัวนี้มีหนึ่งตัวนี้มีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งพัน ห้าคูณร้อยก็จะเป็นห้าร้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง จบครับ โอเค หนึ่งพันห้าร้อย ตอบข้อสี่ ตรงเนี้ยมันมันมันสามารถหาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เนาะถ้าย้อนไปดูข้อนั้นเขาจะหาเงินต้นถูกปะที่ติดตัวแปรไว้แล้วก็ย้ายข้างหาเงินต้นออกมา โอเค แต่ข้อนี้เขาหาเงินรวมไม่ว่าจะหาตัวใดตัวหนึ่งน้องต้องหาให้ได้นั่นเอง โอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะต่อไปข้อแปด ต่อไปข้อแปดครับบอกว่าเงินต้น สองพัน บาทฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบปีธนาคารคิดดอกเบี้ยแล้วนี่นี่นี่ ให้รวมเป็นเงินต้นอ่ะแสดงว่าข้อนี้เงินทบต้นแล้วนะ ข้อนี้เขาเช็คทบต้นเรา น่าสนใจเดี๋ยวจะบอกสูตรข้อนี้ให้ถ้าฝากครบสามปีเมื่อถอนหมดจะได้เงินคืนเท่าไหร่อันนี้มันก็มีวิธีการคิดสองแบบครับแบบแรกก็คือน้องก็ไปหาดอกเบี้ยปีที่หนึ่งเสร็จแล้วไปรวมเงินต้นได้เงินต้นใหม่ถูกป่ะเอาเงินต้นใหม่ไปคิดเป็นปีที่สองดอกเบี้ยปีที่สองได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ไปรวมก็จะเป็นเงินต้น ปีถัดไปทำแบบนี้ครบสามปีนั่นเองโอเคป่ะมันก็จะได้ อ่าไอจำนวนตรงนี้ออกมาแต่ทีเนี้ยตรงนี้มันแค่สามปีไงมันพอมันพอคิดได้ แต่ถ้าโจบอกว่าสิบปีอ่ะทำยังไงโหจะมาคิดแบบนี้บอกเลยว่าตายแน่ก็เลยจะให้สูตรไปครับถ้าเป็นดอกเบี้ยทบต้นนึกถึง R ถูกป่ะนึกถึง R อ่ะพี่เบิร์ดใช้สูตรนี้ครับ future value เท่ากับ R ก็คือ A คูณหนึ่งบวก R ยกกำลัง T โอเคป่ะจดตามพี่ไปนะช้าๆ A ก็คือ amount จำนวนเงินต้นนั่นเอง สองพัน บาท คูณด้วยหนึ่งบวก R R ก็คือ return return คือผลตอบแทนก็คือเงินต้นนั่นแหละ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสิบสองส่วนร้อย T คือ time คือเวลาสามปี แบบนี้ สองพัน หนึ่ง บวกตัวนี้บวกกันได้ R ตัดกันได้ สิบสองส่วนร้อยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือ สองพัน ครับ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสอง ยกกำลังสามนั่นเอง คิดยังไง คิดยังไงก็คือคิดคิดแบบนี้ครับ สองพัน เนี่ย น้องก็ไปคูณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เนี่ยสามครั้ง โอเคปะก็จะเป็นคำตอบออกมานั่นเอง โอเค ตัวนี้ก็ฝากไปคิดเอาแล้วกันนะ มันก็จะได้คำตอบออกมาเนี่ย มันก็คือ สองพัน คูณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์สี่เก้าสองแปด โอ้โห เยอะมาก ถูกปะ เยอะ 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 แล้วก็คูณเลขออกมาก็จะได้เป็น สองแปดศูนย์เก้าจุดแปดห้าหก บาท คิดเลขปกติอ่ะ แค่ฝากไปคิดเอา โอเค น้องบอกว่าไม่โอเคเรามันคิดเยอะได้เลยพี่ อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเรารู้วิธีแล้วเนี่ย ที่เหลือก็คือการคิดเลขอย่างเดียวแล้วกัน สองแปดศูนย์เก้าจุดแปดห้าหก เราเลยตอบข้อเท่าไหร่เนี่ย ตอบข้อหนึ่งเนาะ สองแปดศูนย์เก้า ที่เหลือก็ไม่ใช่แล้ว ตอบข้อหนึ่งครับ แปดห้าหกเนี่ยมันเกิน มันเกินห้าก็ปัดขึ้นเป็นแปดหกนั่นเอง โอเค ได้เนาะ ได้เนาะ ไม่ยากแต่เยอะ อ่ะ อีกรอบเนอะ future value คือ ก็คือเงินในอนาคตนั่นแหละ A คือ amount คือเงินต้น คูณด้วยหนึ่งบวก R คือ return ผลตอบแทน แล้วก็ T ก็คือเวลานั่นเอง อ่ะ อีกสองข้อครับ มีสิบข้อ เก็บมาให้ทั้งหมดสิบข้อ กู้เงินธนาคารครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำคือแยกให้ออกว่าทบต้นหรือแบบปกติ โอเคไหม ในระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน คือถ้าไม่เกินหนึ่งปีนะไม่มีทางทบต้นแน่นอน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเป็นไง ไม่ถึงปีถูกป่ะ เพราะหนึ่งปีคือสามหกห้า แสดงว่าดอกเบี้ยปกติก็ตั้งเลยครับ ปตอ ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน โอเค อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ธนาคารหักดอกเบี้ยจะได้รับเงินจากธนาคารเท่าไหร่ อ่ะ ก็ตั้งเลย จำนวนปี ปีเนี่ย มันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สามหกห้า ทีเนี้ย ไอ้ข้อเนี้ย ถ้าเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สามหกห้า เนี่ย มันจะไม่ลงตัว มันจะไม่ลงตามช้อย เขาก็เลยประมาณว่าไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ถ้าเราเอา สามสิบ ไปหารกลมๆ มันก็คือเท่าไหร่ครับ สี่เดือน ถูกป่ะ สี่เดือนก็จะเป็นตัวนี้ก็เขาตีว่า สี่เดือน ทำให้เป็นปีก็คือหาร สิบสอง ครับ เงินต้นก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ต่อสู้อากาศยานคือ สิบสอง ตัดเลขตัดเลย สิบสองมันก็จะมาเจ้ากันเห็นปะมันออกแบบมาให้ตัดแบบนี้ ร้อยสองตัวตัดศูนย์สองตัว ก็สี่ไปคูณร้อยแปดสิบครับ ศูนย์ แปด สี่ สามสิบสอง ใส่สองทดสาม สี่ หนึ่ง สี่ทดสามก็เป็นเจ็ดแสดงว่าดอกเบี้ยเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ธนาคารหักดอกเบี้ยแสดงว่าเราจะต้องได้เงินน้อยลงถูกไหมเพราะฉะนั้นครับเราก็เอา หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยตั้ง ลบด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบ ได้ศูนย์ได้เท่าไหร่ได้แปดถูกป่ะได้เก้าได้สองตัวนี้ก็เหลือสิบเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์นั่นเอง ก็จบครับหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์เราเลยตอบข้อ สามนั่นเองโอเคป่ะ สบาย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 อ่ะอีกหนึ่งข้อครับผม ต่อไปข้อที่สิบมามาดูข้อที่สิบครับบอกว่าฝากเงินสามปีอ่ะทีนี้เกินหนึ่งปีต้องคิดแล้วว่าปกติหรือทบต้น อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับเงินทั้งหมดเท่านี้โดยคิด ดอกเบี้ยทบต้นอ่ะทบต้นนึกถึงอะไรเลย นึกถึง R ครับ Future Value A คูณหนึ่งบวก R ยกกำลัง T จบครับแค่นี้ตั้งสูตรไว้ โอเค ได้รับดอก R ได้รับเงินทั้งหมดเท่านี้ก็ Future Value เป็นเท่านี้ห้า สาม สอง สี่ โอเค เงินต้นที่ฝากเท่าไหร่ก็คือ A นั่นแหละไม่รู้ หนึ่งบวก R return สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบส่วนร้อย สิบส่วนร้อยพี่เบิร์ดขอเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ไปเลยเนาะไม่งงเนาะ ก็ตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบส่วนร้อย ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ขอมาแทนตรงนี้เลย T คือ time ก็คือสามปี โอเคปะ ตอนนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย A คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ถูกปะ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยสามครั้ง ห้า สาม สอง สี่ แบบนี้ เอาไปหารครับเพราะฉะนั้น A เราก็จะได้เป็น ห้า สาม สอง สี่ หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง สาม ครั้ง เออคิดยากปะ คิดยากเราก็เลยบอกว่าอ๋อทศนิยมมันเหมือนมีสามตำแหน่งเราก็คูณสิบไปสามตัวครับ เห็นปะ ตัวนี้ก็กลายเป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่ง สิบหนึ่ง โอเคคูณสิบตัวหนึ่งถูกไหมคูณสิบบนล่างตัวนี้ทศนิยมก็เลื่อนมา โอเคไหม เอาสิบเอ็ดไปหารครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ โอเค ห้าสิบสามลบสี่สิบสี่คือเก้าถูกป่ะเก้าสิบสองก็ได้ไม่เกิน แปด แปดสิบแปด เก้าสิบสองลบแปดสิบแปดเหลือสี่ถูกไหมสี่อีกทีหนึ่งก็จะเป็นสี่ โอเคไหมอ่าหมู่ละ ตัวนี้ก็เป็นสี่ เหลือเศษสี่ก็สี่อีกตัวนี้ก็หนึ่งตัวนี้ก็สี่อีกเพราะฉะนั้นก็คือได้เท่ากับ สี่พัน นั่นเอง โอเค ไม่ยากไม่ยาก โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วครับอ่าทบทวนอีกครั้งเนาะ ถ้าดอกเบี้ยปกตินึกถึงอะไรครับปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานถ้าดอกเบี้ยทบต้นนึกถึง R future value เท่ากับ A คูณด้วยหนึ่งบวก R ยกกำลัง T นั่นเองโอเคเนาะอ่าสรุปดอกเบี้ยไว้ให้สำเร็จทุกกระบวนการแล้วถ้าเจอข้อสอบไม่ว่าสนามไหนก็ขอให้ทำให้ได้เนาะเพราะว่าพี่เบิร์ดสอนอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เตรียมสอบทุกคนครับไม่มีอะไรเกินความขยันของเราเนาะขยันอดทนมีวินัยเชื่อว่าต้องสำเร็จแน่นอนครับโอเคขอให้น้องๆที่เตรียมสอบก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับผมจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องอ่าพี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ